ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
สบายดีจ้ะพี่น้องจ้าสบายดีตอนค่ำพี่น้อง
ระวังอันนี้เขาผัดของเจ้าเด้อ
หลังจากฝนตกเซา
สบายดีเด้อ
สิพากันมาสอน
มาแต่เกี่ยวหญ้าพากันไปหาอยู่หากินแล้วบัดนี้
เมน
ได้เวลา
สิพากันมาสอนกุ้ง
ออกล่า
เพราะว่า มันอันนั้นเนาะ
หาสาวกินคำ
ต้องสอนยามมื้อแลงสอนกุ้งอะ
มื้อนี้กินอาหารน้ำ
ปะ
หาคำกินคำมัน
อาหารทะเล
กุ้งเต้นก้อยกุ้งบ่ได้กินแตะดนแล้ว
ปล่อยสาวโคโยตี้
ปะปะ ผู้ละลงทุ่งผู้ละ ตามสาวันไปเลยพี่น้อง นางสิพาลงไปสอน
ถึงแล้วพี่น้องอยู่หนอง
เบ็ดนี่อ้ายอ้าวเด้อจะได้มาปะทะกันนี่เด้อ
ไผเป็นคนลง สาวันบ่
ถ่ายคลิปรวมตกแย่
สาวัน
สาวันลงกับอันเจแหล่พี่น้อง
เจสติ
น้องหน้ารับรอง
ว่าไง
เฮ้ยได้ลงแน่นอน
ต้องจับแป๊บ กำลังเย็นๆเลย
เอาเอาพากันสอนพากันสอนกุ้งพี่น้อง
ตะเวนค่ำลงเมื่อจบตก
โอ้ยมันมันหลอกเพลงกำลังใจมาอยากอะไร
อ่ะสอนสอนสอน
สู้ๆไม่เท่า
อุ้ยหลานกูก็ว่าไปใส่ไปจับลงน้องเลยเนาะ
เมื่อนี้เป็นตากล้องให้อัน สาวลอยพี่น้อง ชื่อเพิ่นว่า
บอ
อ้อมออกไปทั้งผู้อ้อมไปทั้งหัวผู้
ค่ะ สั่งผักแล้ว
ไหว
ยืดที่นิ้วสั่งอยู่เป็นตา
บ่มีไผดีซ้ำตากล้องแล้วคู่มือนี่นะ
ฮะ บอกพิษให้บอกไม่
ไว้เขาปิดว่าเขาตากล้องใช่ว่าเขาบ่เป็นบ่
ผู้ไปเรียบๆแคบอันข้างหัวนะ พากันลงมาสอนกุ้งพี่น้องจ้าสอนกุ้งกินแรงพี่น้อง สอนกุ้งโคโยตี้
เตรียมลงมางมเกือบให้สั้นโลด เกือบสั้นกำลังสิรุดแต่ตีน
จักไฟพาใส่เกือบลงน้ำ
ท่านยันเหยียบน้ำเนาะ
น้องกับน้องอ่าเขาเจ้าในบ้านนะพี่น้องน้องใกล้ๆเนี่ย ขอสอนน้องเขาเจ้า น้องอันน้องยาสวรรค์
มีอยู่หักเบือนแท่งไว้ให้มันใหญ่
<laughs> น้องยาสวรรค์
ยาบนบ้านเห็นไป แต่ทางใดกันยา น้องเฮามันบัวมันสอนยาก
ปกติถ้าสอนกุ้งต้องสอนที่คำคำ
มันเลิกเพียงคอ
เขาไปงมหอย
นี่หอบหน้าให้นางเคยลง
เขาไปงมหอยมือน่ะเป็นตามี่เลยน้องค่ะขมอน
มีต้องไปแบบมืดๆ
น้องเอ้ยคำอนน่ะไปมืดมืด
ไปแบบเยื่องไพ่สอนนะ
ว่าตากล้องตกน้องให้กูแล้วนะ ฮะ
เกือบหนักระเบื้อง
มาดูกันพี่น้องจ๋า บาทแรกแหกมานว่าสิมานบ่
อะไรอยู่ในเกิด
โอ้ยเหียงทางหน้า
โอ้ขาดจงโป่งจะพึ่งเลยล้างก่อน
เออ
ก็ล้างขี้ตมก่อน
มีอยู่แหละ
ก็มีอยู่นะ
บ่บอก
น่ะเสื้อเฮานี่นะอย่างเฮาแหงมาสอนเธอหนึ่งแล้วในนี่นั่น
เสื้อเจ้าน่ะบ่มีบ่วงสดแกง
ตอนนั้นก็มากับอมลา
อืมทำไมเสกอะ มีนะใส่มะฮอย
บักหอยกันใส่ลำกะโลก
เอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
บ่มันหน่วยใหญ่อยู่มันเมือกเลือกง่ายปลาซาลงมาผูกปลาพี่พี่
เดี๋ยวบัตรป่ายผู้จังนี้ไปตองใส่
พอดีอิ่มน้องวันผู้ใด นี่พูดได้ไหมล่ะ
โอ้โตใหญ่เด้อ
อย่าเอาเด้อกุ้งเป้า
เอาบดเลยค่ะ
บัวสิกินดิบ ไปกินดิบปะ
เอาตำ
เป่าสันเกิดจะคั่ว
ใส่มะกอก
ว้าว
นี่
ก้อยดิบแล้วแหละ
อ่ะถ่ายรูปให้ฉันด้วย
นี่พี่น้องจ้า
อืมเราเอาสองอย่างเอาใบตองใส่ โอ้ยตัวใหญ่ เก็บเลยเจ้าค่ะ
นี่
เก็บเลยเจ้าค่ะฉันจะยืนดู
นี่
เก็บลงอีกเด้อบาทหนึ่งเด้อลงอีกเด้อ
สั่งร้านเจอปะ
สั่งละเลย
รอบหนึ่ง
อาจจะซ้ำรอบนี่บ่
บ่เอาบ่หอยนะ
เอานั่นเลย
หัวบางใหญ่หนึ่ง
เอาแหละ
เอาใส่ก่อน
หอยหน่อยบางไงฮะ
เอามือใส่รับเท่า
โอ้เนี่ย
น้องเดียวนึงก็ บักหลายๆแล้ว
อบก็เสียบเลย
โอ้ปะคอยจุ่ม
นะเก็บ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 
เอามือพัด เนาะใส่แบบละพาใส่ไข่นะเว้ย
อืมเสียบละ
ทำให้พวกก่อน
ใช้หม้อใช้หม้อ
เดี๋ยวไปได้ลายๆก่อน
บัดได้หลายๆในเถียง
แม่ใช่ว่าไป
สมใจ
คอยมีอยู่
งมหอยจ้ะอีไร
ข้าวต้มแล้ว
อยู่เงินเขามีอยู่อื่นยังพัด
สมใจซีมอนเลยพี่น้องไอ้พอเรื่องในมือเนี่ย
หวายยอมพอใช้นะพัดทอดนี่มากขนาด
พัดทอดโอ้ย สมใจเด้อ
น้ำก็บ่ให้เหลือให้
งานปวดมันคือกองถอด
เนาะเข้ามากิน
ไฟมัน
เอาอีปลาซิว
เอา
เอาดู
เอา
เอาเบิดโลด
ใส่ขี้ไหม
สอนขึ้นมาแล้วกัน
ใส่
โบ
เอาไม่ใส่หรอก
บ่ใส่บ่
เนี่ยเราก็ตัดใช้กันดอก
ใส่เถอะมันจะ
เชียร์มาเฮ็ดในใดเมนูนี่
ก้อย
ก็พี่น้อง
แต่ว่า ชิคุอะ
ไปอยากกินเกาะอยู่เนี่ย
ตัดใส่มะกอก
นั่นดิเห็นบ่ข้าวเดียวนึงก็ได้บักหลายเลย อีกรอบนึงนะลงไปผ้าลงไปผ้ากลางเลยอ้อมขึ้นมาเด้อ
บอกอีตู้แล้วเบิดละ
ทำไมสั่งจังเลย
หวาย
ก็เป็นตากล่อง
นั่นไงพี่น้องจ๋า
ไป เดี๋ยวรอเบิ่งอีกบาทสองพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์ทลอยมันโหลดบ่ได้
<laughs> มันถ่ายไลฟ์บ่ได้พี่น้องอยากแกล้งกะสิบกว่านาที
ลงบ่บัดนี้
เอสสิบสอง
ไปสิลงลงบ่เอา
ไปสิลงไปสิลง
มาขอจิลง
จะลอยจะลงกระบ่าวอ่อย
อายาว
ลงอยู่บ่มีแนวเปลี่ยนอยู่
อืม
บ่ลงก็ได้
บ่มีส่งเปลี่ยน
ให้ซอลอยลงพี่น้องบัดนี้
ลงมาก่อนละ
เปลี่ยนท่าสอนเลยพี่น้องสอนหันหลังบัดนี้
เอาแบบสารวันสอง
<laughs>
บ่เป็นสารวันเดินนะ
เคยเห็นสอนไฟหลัง
โอ้ยเขาจะเอิ่นไทยถูกเดเขาเคยเห็น
มันก็เจ้าพายเอา
อ้าว
เจ้าน่ะมาเคยเอาอยู่พี่ละเฮ้ย
เออ
อยู่บ้านเจ้าน่ะยังก็บ่เคย
ขา ขาบ้านนั้นเฮือนหิน <laughs>
ว่าพี่อา มาเลยเอิ้นเสียบเนาะว่าว่าได้สนะ
มามาเลยเอิ้นเสี่ยวก่อนก็
ยังใครอยู่อ่อยยังหวานเป็นพี่อ้ายก็แบบแม่เฒ่าแห้งเต็กแล้วเอิ้นยาเห็ดเสียว พอช่วงมาเลยเฮ็ดแกล้งแล้วเชียวเชียวมาพี่เชียวไปว่าเอิ้นกูเสียวเรา หัวกันจะด่าเจ็บท้องเจ็บใจ เจ้าหัวลี
พากันสอนสองบาทสามบาทก็ได้แล้วพี่น้องเพราะว่ากุ้งน้องนี่มันหลายเพราะว่าตอนนั้นก็เคยมาสอน
ม่วนไรยะต้องพาหมู่เอิ้นเสียวก่อน
ส่วนหลายก็เขาเจ้ามาสอนกินได้นี่ มันก็บ่ได้แล้วหอมๆนึงพากันสอนนั่นน่ะเอ้ยยับเขาจะจะคุ้งกัน
มันพายผู้เดียวนะคืออยู่ สอนนะเถอะ
ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆนั่นไปพายกุ้งได้
เออไปทางการซะก็แหละ
บ่ กำยามเฮาสิยามเฮาสิเกี่ยวข้าวหั่นเด้
อากาศเย็นมันได้ไหน
สอนยามเช้า
ไปขึ้นไปดูอีกรอบสองพี่น้อง <laughs> มีคนเป็นกำลังใจให้บ่
บ่เลยตั้งใจมันบ่ไหว
เพลงจนเบิด
ไปดูอีกรอบสองพี่น้องจ๋า
ใครจะหมานกว่ากัน
เขาเว้นบอกเขาว่าเหนื่อยสำนักกับญาติเขาแข็งมีกำลังใจ
อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง
ไม่
ว่ารอบสองสีมานบ่
ขี้ตก
โอ้ย
มันลอยเก็บไหม
มันแท้
จิกแห้ง แบบนี้ที่ได้ดิลายได้ครับแบบนี้
ลายอย่าง
เอ้าจิกลงหมุนห่อขี้ต้มเนาะ
ลายขีดตมใช่ไหม
ลายขี้ตม
ไปน้ำมาพายแล้วเขาเอาสิโตะ
เนาะ
มันไปน้ำห้อยเก่าใช่ไหมมันขุยขุยโอ้ย
โอ้ยลอยมันสีไหล
อะไรของพวกเจ้า
ล่างล่างล่าง
มันได้
ช่องบาทก็เลือกกินแล้วนะ
ได้กินสำหรับคนหนึ่งมันบอก
แมน
พอดีอิ่มคนหนึ่ง
สวรรค์เรากินบ่หลายดอกเราย่านอ้วน
เขาก็เห็ดเข้มๆ
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนบ่ค่อยได้กินข้าวแรง
เขาก็เห็ดเข้มๆไว้จังเรือ
กินแต่ข้าวดึก
เขาแรงบ่กินบ่กินเขาได้ก็
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ไหน
ว่าสิมานบ่มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
อะไร
พอได้เก็บอยู่เลย
มีแต่เครือนี่
อ๋อ
โย่
มันจังม่วน เดี๋ยวเว้ย
มันม่วนได้มาหลายคน
เอามีปลาข้อพร้อม
ปลาคอน้อย ปลาซิวก็โตบักเยอะนึง
เขามา เราไปเบิ่ง
โอ้ยประมาณประมาณชาวลอยลงนี่พี่น้องจ้า
เออคันนี้เป็นตะมกเลย
บ่ได้บ่ได้
เอออัน
ใช่ป้าเมื่อหาอยู่บ้านเจ้า
ข้าเจ้าดูอันปดมองอ่ะมวนมองอันนี้
ไปป้าเมื่อไปนำเขาป้าเลย
มีบ่มอง
จากมือ
ไปเมื่อแล้วก็เอามาหมกสิพากันแยงหอมๆ
ว้าวเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มันลายที่บริกินเลย
ไปไปเดี๋ยวนี้ไปเอารถมา
ไปเมื่อมือแรงนี่ปะ
เดี๋ยวรถมา
มื้ออื่นจังเมื่อ
แม่นบ่
มืออื่นใช้ก้อนเห็นว่าอะไรก็ได้
มือถึงเมื่อเขาคำเขาก็มา
เป็นสิพาเมื่อ
เนาะไอ้
เมื่อตอนเช้าแล้วก็เออค่ำ
เมื่อแต่เช้าเนาะ
อืมคำเขาก็มา
แล้วก็มา
เออเมื่อแต่เช้า
จังได้หลายคลิปนะแห่
เมื่อหาจุยกับปู
เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่มานซ้ำ
ใส่เบ็ดป่าได้ยังคืน
จะอยากบ่ไปจะเอาตัวเป็นมาให้
อิหยังก่อน
เป็น
ใส่มองอยากขี้ข้านแต่ปุ๊ด
ถ้าบวก
กินป่าโจ้
หยุดหยุดต่างแต่น้องมันเลิกไหม
เดี๋ยวรอดูอีกบาทสามพี่น้อง
เออ
เปลี่ยนน้องพี่น้องจ้าลงมาน้องลุ่มแล้ว
มันไม่มีขอน
คนที่สอนก็คือ เจแหล่กับสาววันคือเก่า เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่
บาทสาม
น้องก็กวางอยู่พี่น้อง น้องอยู่กลางทุ่งน้องตัวนี้ ตอนนั้นอันน้องอยู่อ่ะ
สามสี่เครื่องบริษัท
ขางบ้านเพิ่นแต่ก็มันติดกับหนทางนะพี่น้องน้องอยู่เทิง
หนักกว่าท่านจะโตป่วยอีแม่ในสวนมันมีบ่ เราเอาสิ่งมาใหม่
สอนไปไกลเลยเด้อโง่มาเด้อ
ว้าวเจ้าเจ้า ไม่เอามันเลิก ป้าถึงโง่แล้วได้ เราทำอะไรเนี่ยเป็นตะลุกเว้ย
เดี๋ยวรอขึ้นฝั่ง
สอนไปไกลอย่ารีบพี่น้องสวรรค์โง่มาโง่มา
เลิกแข้งอยู่
กระโบแห้งไปได้เพียงคอ <laughs>
ถ้าสอนตอนค่ำ
ถ้าสอนมืดๆแต่ใต้ไฟโคมสอนน่ะได้ได้กุ้งนะ
มันขอเรียก
แม่นเพราะว่ายังคืนจะออกหากินเที่ยงฝั่ง
แมน
พี่หนาวซื้อกุ้งมาเลี้ยงปะ
หัว
เอาอะไรได้อ้ายเขาเขาเห็นเขาแพ็กกะเลี้ยงหลายคนอยู่
แม่นเขาเจ้าเลี้ยงกุ้งส่วนหลาย
บ่ยากซื้อก็ได้วันสอนไปนี่ทั้งมันก็ออกลูกออกหลาน
บ่กุ้งใหญ่นั่นถ้ามาเลี้ยงใส่อ่างเอา
กุ้งใหญ่นะ
แล้วก็เอาบัวขึ้นไปปลูกใส่ในอ่างแบบอ่างอย่างกินโลดที่เอาเอาน้ำให้งัวดี
เออ
อ่ะสอนมาสอนมามารุ่นกันพี่น้อง
เออเขาเรียกใช้น้องแบบทับปวดเป่งน้ำใส่ตลอด
ขึ้นมาแล้วเออเออเป็นอะไรต่อห้อยกระลายได้น้องเรานี่
จะขึ้นแล้วนะ
ขึ้นมาขึ้นมา มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
ถ้ามากระทางกับ
ระดับฉันลง
เดี๋ยวใส่หอยทางหลัง
ไม่ฟาด
เราล้างก่อนค่ะลงมาค่ะคุณจะขึ้นไปทำไม
เออได้เฉย
มัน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 
บอกแล้วไม่
ขอกินมาดู
เอาลูก
นี่
ห้องมาเป็นตาย่านครับ
<laughs> นั่นไงพี่น้องจ้า
เอามาปิ้ง
ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องบาทสี่
เฮ็ดน้ำจิ้ม
แม่นความ แล้วก็เห็ดซ้ำ
ว้าว
ด้วย
ได้ยุ เอาอีหยังนะ
ได้อยู่ได้
หัวเป๋ๆนะ
อุ้ย อุ้ยนี่คือปลา
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกพี่น้องจ้า
เฮ้ยมันปักมือนะมัน
เออมันปักมือเด้อ
อ่ะแม่เอ๋ยจะใส่สวมมือนะ
ให้สามมือหุ่นใด
โอ้เชียวมือจำนะสอดเลย
โอ้สอดเด้อนี่บอกให้
บ่ได้ยาก
โอ้อย่าหายอย่าหาย
ให้สามมือหุ่นเด้อมันเห็ดแล้วแล้ว
บ่เคยฮักหยังปลาดุกเด้อปลาแต่เกิดบ่เลย
ปลาลุกบ่ ปลาลุก
ปลาลุกอ่ะ
มาลาให้มือนะ
ปลาดุกปาดบ่
เออ
เธอไปปาดมัน
เพิ่นนั่นจับฉิดเพิ่นนั่นนี่แหละมันนั่น
พอดีต่ำเลยนะคะนะ
อาหารแรงพี่น้องจ้า
จ้า เฮ้ยเจ้าเก็บหอยนะเฮ้ย ตัวใหญ่เนาะ
แม่นกุ้งพอดี หากอยากหากอยากเป็นแก้มเป้านะตัวใหญ่
บ่สิกินดิบ
บ่กินดอก
กินดิบก็บ่เป็นหยังดอกมันก็กิน
กินกะไร
ก็ไล่แม่เพิ่นมักเฮาพี่น้อง
ผมชอบ คอยมักคอยมักดิบอยู่เลย
<laughs>
กินกะไร
ใส่อันบักนาวสีส้มๆไว้นะครับบ่เป็นหยังดอก
ป้าป่าปลาขะแยงหั่นน่ะ
อืมปลากระยงงามเท่าไหร่
โอ้ยมีแต่ บักงามๆหนึ่ง
เขาเอิ้นป่าเลยนะมาลายแหงป่าผักขะแยง
ป้า
แม่นคำมันลายนะเขาเอิ้นเป็นป่า
ถ้ามันอืดน้ำยำปลากระแยง
อึดอื่นหย่อมผักขะแยงบ่
อืม แม่นแล้ว
งามพก
ทำชีกะเกสำนึงละไปตกไว้
โคได้ลายเติบได้สามสี่บาทเนาะ
แม่น
นี่พอดีก้อยพี่น้อง
นั่นไงพี่น้อง
พอดีญาติกันกินแล้วแซ่บซ้ำนี่เนาะ
แม่นลายแล้วก็บ่แซ่บ
แม่น
นี่
กินยังน้อยหนึ่งแซ่บ
ตีกัน
กินพอดีแซ่บพอดีอะ
เก็บไป
น้อยๆซ้ำหนึ่ง
มา
ไป
สอนสี่บาทพี่น้อง
เนาะ ล่างแยงเหมอบาดนี้พี่น้องนี่แหละหาอยู่หากินตามธรรมชาติ
แม่น
หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินค่ำมัน
โอ้หลายตึก บ่หาก็ได้กินได้
ไม่น่าจะกินข้าวนะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะเป็นความรู้อ่ะ
หาค่ำกินค่ำแม่นแม่นความลาว หาเช้าก็กินเช้า
อืมหาค่ำก็กินค่ำ
หาเจ้ากินเจ้า
พอแล้วพี่น้องสอนสี่บาท
เหยียบน้ำมาถอกไก่น้ำกิน ล่างแง้งเมื่อบาดนี้ล่างแง้งเมื่อบาดนี้คำเลย
แม่น
เอาพอดีงานกันจ้ำมานะพี่น้องมันแซ่บเนาะ
แม่นนี่ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง
พี่น้องจ้าเมื่อนี้เราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะพากันมาสอนกุ้งพี่น้องดนๆจะได้มาร่วมสู่กันแบบนี้
แม่นสอนพายหญ้าสวรรค์พี่น้อง
อย่า
ไปเลยพี่น้องขอบใจ เอฟ ซี เบิ้ลสุขุทุกคนพี่น้องจ้าทุกคอมเมนต์ทุกคนที่ติดตามสบายด
สีบายดีพี่น้อง ว้าววิวยามค่ำพี่น้องตะเวนกำลังสิตก